สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยยี่สิบเก้ากันแล้วนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะ พระบ้านๆนะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ อ่าอันนี้เป็นแผ่นปั๊มนะคะ พระปฐมเจดีย์นะ นี่นะคะสองสี่หกห้านะคะ สวยๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เอ่ออันนี้กว้างห้านิ้วนะคะ สูงเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ แผ่นปั๊มนะคะ พระปฐมเจดีย์นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญ เหรียญพระแก้วมรกตนะคะ เหรียญพระแก้วมรกตสองสี่เจ็ดห้านะคะ สวยๆเลยนะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพระ วัดพนัญเชิงนะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยมากๆเลยนะ เหรียญนี้ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ เหรียญที่สี่เป็นเหรียญพระครูวิทูลธรรมศาสตร์นะคะสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เหรียญนี้นะหนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท สวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะสามร้อยบาทนะคะเหรียญพระครูวิทูลธรรมศาสตร์นะคะสามร้อยบาทสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดน้อยนะคะ สองสี่ห้าเก้านะคะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อวัดน้อยนะคะสามร้อยบาทมาคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ สามร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็นพระปิดตาวัดพะเนียงแตกนะคะ เนื้อสำริดวัดพระเนียงแตกนะคะพระปิดตาองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้านี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ต่อไปนะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะสวยๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะสวยๆเลยนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นพระยอดโทอายุทยานะคะทองดอกบวบนะคะ สวยๆเลยนะสวยมากมากเลยนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทพระยอดธงอยุธยาทองดอกบวบนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นพระชัยท่านเจ้ามาเนื้อสำริดนะคะ องค์นี้หนูอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้าสวยมากเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ สี่ร้อยบาทนะคะสวยๆเลยนะ นี่นะคะ พระชัยท่านเจ้ามานะคะเนื้อสำริดนะคะสี่ร้อยบาทนะสวยมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นเทวรูปนะคะกูเพชรบูรณากูใกล้ๆกันของเพชรบูรณ์นี้นะคะเป็นธาราวดีสนิมสนิมหยกนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ พระเทวรูปกุเพชรบูรณ์นะคะใกล้ๆกันเลยนะคะจะอยู่เพชรบูรณ์นะธาราวดีสนิมหยกสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะหกชั้นนะ สมเด็จมีหกชั้นนะคะองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ คุณลูกค้าสวยๆเลยนะ นี่นะคะ สะสมเด็จหกชั้นนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระซุ้มกอนะคะ สวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ พระซุ้มกอนี้หนูสี่เอาสี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ชอบโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระคงกุรำพูนนะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ พระ คงกุลำพูนนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ สวยๆเลยนะท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดง เอางี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ คุณลูกค้า สวยๆเลยนะคะ เออมันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะ ห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทองค์นี้ห้าร้อยเนอะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบห้าเนาะ เอ่ออันนี้เป็นพระท่ากระดานกุวัดใต้เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าพระท่ากระดานกุวัดใต้เนื้อตะกั่วสนิมแดงองค์นี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะสวยจริงๆเลยนะคะห้าร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะ อืม รายการที่สิบหกเอ่อองค์นี้เป็นพระหูยานนะคะชินเงินผิวปลาหลอดนะคะ พระหูยานชินเงินผิวปลาหลอดองค์นี้หนูเอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ เออ นี่นะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยมากๆเลยนะคะต่อไปนะอุ๊ยเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นหมากทุยวัดหนังนะคะหมากทุยวัดหนังนะ มัน มันมีอะไร ข้างในมันดังก็แค่ก็แค่นะคะคุณลูกค้าเอออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้า สามร้อยห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยๆเลยนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ลงรักถักเชือกนะคะ สามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นลูกสะกดนะคะหลวงปู่ใจวัดเสด็จ เมือแม่กสิทธิ์นะคะ หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะเหนือเมฆสิทธิ์นะลูกสะกดนะคะ เอ่ออันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะสวยๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะ อุ้ย รายการที่สิบเก้านี้เป็นฤาษีหมอยานะคะเป็นเนื้อสำริดนะคะฤาษีหมอยาเนื้อสำริดนะสวยๆเลยนะคะ เออนี้หนูอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทนะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะ ฤาษีหมอยานะคะสี่ร้อยบาทเนื้อสำริดนะคะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะ รายการที่ยี่สิบนี้เป็นกระดานชนวนนะคะ มันเป็นมันได้มาแบบนี้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวหนูให้ดู ช้าๆเนาะ กระนาเออกระดานชนวนพระสังกระจายนะคะหลวงปู่ภูวัดท่าล่อ วัดท่าล่อนะคะ นี่นะสวยๆเลยนะคะ ไม่จะเปื้อนๆเคอะๆหน่อยนะคะคุณลูกค้า อันนี้กว้างกว้างห้านิ้วกว้างห้ากว้าง ห้าจุดหก นิ้วนะคะกว้าง ห้าจุดหก นิ้วสูง แปดจุดสี่ นิ้วนะคะกระดานชนวนหลวงปู่ภูพระสังกระจายนี้หนูเอาหกร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะ หกร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะของหลวงปู่ภูวัดท่ารอนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สามร้อยยี่สิบเก้านี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจตรงไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆนะคะ ชอบสนใจตรงไหนโทรมาปิดได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงเนาะคุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนและจะได้ผ้าสวยๆไปครอบครองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ